เครือข่ายองค์กรด้านประชากรข้ามชาติ หรือ Migrant Working Group เอ็ม ดับเบิลยู จี ได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลไทยหันมาให้ความสนใจและดูแลแรงงานกัมพูชาอย่างจริงจัง ข้อเรียกร้องของ MWG และสถานการณ์แรงงานกัมพูชาในปัจจุบัน ประเด็นหลักที่ MWG หยิบยกขึ้นมาเป็นเรื่องขององค์การละเมิดสิทธิและภัยคุกคามด้านความปลอดภัยที่แรงงานกัมพูชาต้องเผชิญในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังสถานการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนที่ส่งผลให้เกิดความตึงเครียดขึ้น ความกังวลเรื่องการละเมิดสิทธิและถูกทำร้าย ถึงแม้ว่ารัฐบาลไทยจะยืนยันว่าดูแลแรงงานต่างชาติด้วยมาตรฐานสากล แต่ในทางปฏิบัติยังคงมีรายงานข่าวถึงการเลือกปฏิบัติ การถูกทำร้ายหรือการได้รับค่าจ้างและสวัสดิการที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งทำให้แรงงานเกิดความหวาดกลัวและรู้สึกไม่ปลอดภัย ความต้องการกลับมาทำงานในไทย แม้จะมีความกังวลแต่แรงงานกัมพูชาจำนวนมากก็ยืนยันว่าต้องการกลับมาทำงานในประเทศไทยหลังสถานการณ์คลี่คลายลง เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจในประเทศบ้านเกิดยังไม่ดีเท่าที่ควร และประเทศไทยยังคงเป็นแหล่งงานสำคัญสำหรับพวกเขา ข้อเสนอให้รัฐบาลจัดระเบียบและสร้างความมั่นใจ MWG เรียกร้องให้รัฐบาลไทยจัดระเบียบการดูแลแรงงานต่างชาติอย่างเป็นระบบมากขึ้น รวมถึงการสร้างความมั่นใจให้กับทั้งนายจ้างและแรงงาน โดยเฉพาะการออกมาตรการที่ชัดเจนเพื่อป้องกันการถูกเลือกปฏิบัติ และการสร้างบรรยากาศที่ทุกคนสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างสงบสุข สิทธิที่แรงงานต่างชาติพึงได้รับตามกฎหมายไทย ตามกฎหมายแรงงานของไทยแรงงานต่างชาติที่เข้ามาทำงานอย่างถูกต้องจะได้รับการคุ้มครองสิทธิไม่ต่างจากแรงงานไทย เช่น ค่าจ้างและสวัสดิการ มีสิทธิได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่กำหนดในแต่ละพื้นที่ และต้องได้รับสวัสดิการต่างๆตามกฎหมาย เช่นวันหยุดวันลาและการประกันสังคม สภาพการทำงาน มีสิทธิได้รับความคุ้มครองด้านความปลอดภัยและอาชีวอนามัยในการทำงาน การคุ้มครองตามหลักสิทธิมนุษยชน รัฐบาลไทยมีนโยบายให้การคุ้มครองแรงงานต่างชาติที่ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยมาตรฐานสากล อย่างไรก็ตามแม้จะมีกฎหมายรองรับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มักมาจากในทางปฏิบัติ ซึ่งเป็นสิ่งที่องค์กรภาคประชาสังคมอย่าง MWG พยายามผลักดันให้มีการแก้ไขอย่างจริงจังและเป็นรูปธรรมครับ
ขอบพระคุณท่านที่รับชมคลิปทุกท่าน ขอความกรุณากดติดตามและระฆังแจ้งเตือน เพื่อให้ช่องเซียงหมาน story ได้รับใช้ท่านในคลิปถัดไป ขอบพระคุณครับ